จงหาตัวกลางเรขาคณิต 8 จำนวนระหว่าง -1 ส่วน 8 กับ 64 นะคะ วิธีทำ ลำดับเลขา -1 ส่วน 8 x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6 x 7 x 8 และ 64 นะคะ หา r หา r ในวงเล็บ k เท่ากับ 8 r เท่ากับ k บวก 1 รูท b ส่วน a เท่ากับ 8 บวก 1 รูท 64 ส่วน -1 ส่วน 8 เท่ากับ 8 รูท 64 วงเล็บ -8 เท่ากับ 9 รูท 500 ลบ 512 เท่ากับ 9 รูท -2 กำลัง 9 เท่ากับ -2 จะได้ตัวกลาง จะได้ตัวกลางคือ -1 ส่วน 8 x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6 x 7 แล้วก็ x 8 ค่ะ แล้วก็ -1 รูท -1 ส่วน 8 เท่ากับ 1 ส่วน 8 -1 ส่วน 2 1 -2 4 6 16 และ -32 ค่ะ ขอบคุณค่ะ